อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา บทความของคุณพศิน อินทรวงค์ เรื่อง 10 ข้อคิดล้างพิษในใจ 1. พิษร้ายในใจคือกิเลส กิเลสในใจมีอยู่3ตัวหลักๆ 1 คือความโลภ 2 คือความโกรธ 3 คือความหลง อวิชชา3ตัวนี้หมุนเวียนสิงสู่ชีวิตเรา มันอำพราง ปิดบัง ซ่อนเร้นให้เราเห็นว่า การดำรงอยู่ของมันเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข เราจึงนอนกอดกับผี อยู่กับผี ไปไหนมาไหนก็ไปกับผี ผู้ใดต้องการล้างพิษในใจจงตั้งทัศนคติให้ถูกต้อง ตรงธรรม ท่านจำเป็นต้องแยกให้ออกว่า หนทางใดคือหนทางแห่งความสุข หนทางใดคือหนทางแห่งความทุกข์ ได้กินของอร่อยอย่างใจ ได้กินของที่ไม่ชอบไม่พอใจ ได้พ้นไปจากอำนาจแห่งการยึดติดในรสชาติ สามสิ่งนี้สิ่งใดคือความสุข สิ่งใดคือความทุกข์ สิ่งใดคือความทุกข์ที่มาในนามของความสุข ท่านจำเป็นต้องแยกแยะให้ออก 2. พิษแห่งความโลภคืออะไรหรือ มันคือการตั้งตนเป็นศูนย์กลางเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ กอบโกยความรัก ความเข้าใจ กอบโกยวัตถุเงินทอง ลาภสรรเสริญเกินความจำเป็น มีหนึ่งต้องการ10 มีร้อยต้องการพัน มีแสนต้องการล้าน มีเท่าไหร่ไม่รู้จักพอ ต้องปล้นฆ่าแย่งชิงตลอดเวลา เหล่านี้คือความโลภซึ่งเป็นพิษภัยกัดกินชีวิตตนเอง คนจนก็โลภได้ คนรวยก็โลภได้ ความโลภไม่ขึ้นอยู่กับจนหรือรวย ความโลภคือหลุมอันกว้างใหญ่ ถมเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่เคยเต็ม 3. พิษแห่งความโกรธคืออะไรหรือ มันคือการตั้งตนเป็นศูนย์กลางเพื่อทำลายล้างผู้อื่น บีบเขาให้เล็กลงด้วยการโอ้อวด ปลดปล่อยถ้อยคำรุนแรง เพื่อขู่เข็น เพื่อขยับขยายอัตตาตนเองให้กว้างใหญ่คับฟ้า ในนามของความถูกต้องจงฟังคำกู ในนามของความดีงามจงฟังคำกู ในนามของเหตุและผลในแบบของกู เหล่านี้คือพิษภัยแห่งความโกรธที่มาในนามของความชอบธรรมต่างๆ จงตระหนักให้ดีว่ากิเลสแห่งความโกรธนี้สรรหาเหตุผลเพื่อให้มันครอบครองจิตใจของเราได้เสมอ 4. พิษแห่งความหลงคืออะไรหรือ มันคือการไม่รู้ในความธรรมดาของโลก เช่น คนเราเกิดมาต้องแก่ เจ็บ ตาย คนเราเกิดมาต้องพบผ่านสิ่งดี สิ่งร้าย สิ่งสมหวัง สิ่งผิดหวัง พบเจอผู้ที่เราพอใจ ไม่พอใจ พบเจอผู้ชื่นชม นินทา ด่าทอ บ้างเจอกับความเหนื่อยยากจากการประกอบการงานเลี้ยงชีพ มีคนรัก มีคนเกลียด มีคนชัง บางครั้งถูกต้อง บางครั้งผิดพลาด มีพบพรากจากลา รวมความแล้วความหลงคือความไม่รู้ธรรมชาติของชีวิต เมื่อไม่รู้ธรรมชาติของชีวิตแล้ว จิตใจจึงเข้ายึดครองชีวิต ด้วยความรู้สึกว่าตัวฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ ตัดขาดตนเองจากเพื่อนมนุษย์ เหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ความหลงนี้ช่างยิ่งใหญ่ หลงอะไรจะหนักหนาเท่าหลงชีวิตเป็นไม่มีอีกแล้ว การรู้จักตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญกว่านั้นคือการรู้จักตนเองว่าไม่มีตนเอง 5. พิษในใจล้างได้ที่ไหน ก็ล้างได้ที่ใจของเราเอง มองที่ใจของเราสิ ขณะนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วความคิดของเรานี้นำไปสู่ความรู้สึกแบบใด แล้วความรู้สึกของเรานี้นำไปสู่คำพูดและการกระทำแบบใด สังเกตใจตนให้ดี นิ่งๆไว้ ใจเย็นๆ พูดให้น้อยลงอีกนิด แล้วเราจะเริ่มเห็นการทำงานของใจ เห็นพิษร้ายที่ปะปนอยู่ในจิตใจของเรา เงียบแล้วฟัง อย่าฟังผ่านๆ แต่ต้องฟังให้ดี ได้ยินไหม กิเลสคุยกันใหญ่เลย 6. พิษในใจล้างได้อย่างไร ก็ล้างได้ด้วยการรับผิดชอบตนเอง เราไม่ได้โกรธเพราะคนอื่นทำให้โกรธ แต่เราโกรธเพราะเรามีเชื้อไฟแห่งความโกรธอยู่แล้วในใจ แล้วความโลภเล่า เราโลภเพราะมีไม่พอจริงหรือ คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เราโลภเพราะเราปรารถนาไม่จบสิ้นต่างหาก แล้วความหลงนี่ล่ะ เราจะออกจากท้องทะเลแห่งอัตตาตัวตนได้อย่างไร ทางออกไม่ใกล้ไม่ไกล เริ่มต้นด้วยใจที่ไม่เห็นแก่ตัว 7. ล้างพิษแล้วเราจะได้อะไร ก็ได้ใจให้สะอาด ใจที่โล่ง โปร่ง เบา คือใจที่สะอาด ใจที่สะอาดนำมาซึ่งความสุข ทุกข์คือความบีบคั้น เวลาโกรธทำไมเราจึงอยากกำมือ ก็เพราะใจมันบีบคั้น เวลาเราหลับสบายทำไมเราจึงคลายฝ่ามือออก ท่านเคยคิดบ้างไหม อันที่จริงธรรมชาตินั้นทิ้งเบาะแสแห่งความสุขไว้ ให้เราถอดรหัสเสมอ ทว่าต้องสังเกต เมื่อเริ่มต้นสังเกตก็จะเห็นจริงตามนั้น 8. พิษร้ายในใจคือกิเลสในใจจริงหรือไม่ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์ คำพูดนี้สำคัญนัก ท่านไม่ควรเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะจิตใจไม่ใช่สิ่งที่จะเข้าใจได้โดยง่าย ไม่อย่างนั้นแล้วเราคงเห็นผู้คนมีความสุขอยู่ล้นโลก ไม่อย่างนั้นแล้วกระแสหลักของโลกคงเป็นกระแสทำลายกิเลส ไม่ใช่กระแสปรนเปรอกิเลส 9. พิษร้ายในใจคือกิเลส ถ้อยคำนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องนำไปขบคิดต่อหลังจากที่อ่านบทความนี้จบลง จริงหรือไม่ที่ท่านมีความทุกข์เพราะถูกย่ำยีด้วยความโลภโกรธหลง ที่ตัวท่านเองเป็นคนสร้าง 10. พิษร้ายในใจคือกิเลส ผู้คิดล้างพิษในใจคือผู้ทวนกระแสต่อสู้กับกิเลส การต่อสู้กับกิเลสคือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมคือการทำสิ่งที่ควรทำแต่เราไม่อยากทำ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกันทั่วหน้า ล้างพิษในใจได้สำเร็จกันทุกคน กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์